สวัสดีครับทุกท่านนะครับวันนี้ผมเลยมาให้อาหารลูกปลาไหลนะครับ นี่ครับมองเห็นไหมครับ อันนี้บ่อจิ๋วนะครับ นี่ครับลูกมันนะครับ นะครับ อันนี้กับ บ่อปูนนะครับ บ่อปูนท่อร้อยนะครับอันนี้ นะครับประมาณนี้นะครับ อันนี้สองบ่อนะมารวมกันนะครับ อันนี้ก็บ่อจิ๋วนี่ก็ วางขายสองครั้งนะครับเลยมารวมกันนะครับ นี่ครับประมาณนี้ครับมองเห็นไหมครับ นี่ครับนี่กำลังกินอยู่นี่ที่สำคัญในเวลากินเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต้องเปลี่ยนน้ำนะครับ สำคัญมากนะครับเอาไปดูบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับนี่ครับ ผมว่าจะ เคลียร์ดินนะครับ นี่ครับ เคลียร์ดินรอบข้างๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับบ่อนี้ก็มีน้ำเหลือหน่อยนึงครับ นี่ครับ เนี่ยผมจะได้เคลียร์ดินแล้วจะได้เติมน้ำจะได้ให้อาหารข้างนอกนะครับนะครับรูมันนะครับนี่ครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับเนี่ย อันนี้กับบ่อจิ๋วนี่ก็ปกตินะครับ ยังนิ่งอยู่นะครับ นะครับหลังจากที่ผมเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เติมน้ำนะครับ เนี่ยบ่อนี้กำลังเติมน้ำอยู่นะครับ เนี่ยหลังที่ผมเคลียร์แล้วก็แบบนี้นะครับเนี่ยต้องเอามือโกยออกนะครับ โกยแล้วก็มาวางที่เดิมนะครับ ตรงกลางท่อนะครับวางที่เดิมนะครับ นี่ครับ อาจจะมีดินเหลือบ้างนะครับไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ต้องเก็บไปก่อนนะครับ พอมันหมดฤดูวางไข่แล้วนะครับต้องเก็บไปก่อน ต้องเอาออกก่อนนะครับ นี่ครับ ต้องเคลียร์พื้นที่นะครับเนี่ยแบบนี้นะครับ บ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ เราจะได้เติมน้ำนะครับ นี่ครับ นะครับหลังจากเติมน้ำได้ระดับแล้วนี่ผมก็เลยวางที่เดิมแล้ววางตะข่ายวางนะครับเพราะกันใบไม้ร่วงหล่นใสนะครับ นี่ครับ เนี่ยตัวนี้ผมจะย้ำอีกทีหนึ่งครับก่อนที่จะใกล้จะฤดูวางไข่นะครับเดือนมีนา แล้วก็ไปเสียบตรงที่มีรูนะครับ นะแล้วไปเสียบตรงที่มีรูนะครับ นะต้องรอปีหน้านะครับ เนี่ยครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับเนี่ยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะได้ไป ส่งบ่อปูนนะครับลูกค้าโทรมานะครับ10 โลนะครับ เดี๋ยวผมจะได้ จับปลาไหลชั่งน้ำหนักนะครับนี่ครับผมเลยเตรียมถังไว้นะครับนะครับถังเปล่าชั่งดูน้ำหนักเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะได้ จับปลาไหลขังไว้นะครับนี่ครับบ่อที่ผมดักมานะครับ ที่ใครที่มันนะครับ1 2 3 4 5บ่อนะครับ นี่ครับอันนี้นะครับ1 2 3 4 5นะครับนะ5บ่อรวดเลยนะครับ ที่ใครที่มันนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมเอาอาหารกบออกก่อนนะครับเดี๋ยวจะได้แก้เชือดนะครับอันนี้อาหารกบเม็ดเล็กนะให้ลูกปลาไหลนะครับ เดี๋ยวแก้เชือดก่อนนะครับเดี๋ยวจะได้ดูปลาไหลนะครับ นี่ครับนะครับดูแลน้ำก็ยังใสแจ๋วเลยนะครับน้ำมันจะสระนะครับ นี่ครับเนี่ยครับ นะปลาไหลยังมองไม่เห็นเลยนะเงียบกริบเลยนะครับมันก็ซ่อนอยู่ในนะครับ นี่ครับอันนี้เชือกฟางก็ยัง เนี่ยน้ำยังใสนะครับเนี่ยยังมองเห็นหางอยู่นะครับหางปลาไหลนะครับ นี่ครับ เนี่ยต้องใสแบบนี้นะครับปลาไหลอยู่ได้นะครับเงียบกริบเลยนะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับ เนี่ยใสแจ๋วเลยนะครับเดี๋ยวผมจะได้ เปิดน้ำทิ้งนะครับ จะได้เห็นปลาไหลด้วยนะครับ พอดีลูกค้าก็โทรมานะครับอันนี้ก็จะเปิดนะครับ เปิดให้หมดเลยนะครับเดี๋ยวจะได้เห็นปลาไหลนะครับ พอดีลูกค้าโทรมา10 โลนะครับ เปิดไปเลยนะครับ ไล่เปิดไปเลย นี่ครับ เปิดไปเลยนะครับแต่เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวผมจะเอาเชือกฟางออกนะครับเชือก ที่มันหลบซ่อนนะครับ เดี๋ยวผ้าปูพรมไก่ชนเก่าๆนะต้องเอาออกนะครับจะได้เห็นปลาไหลนะครับ นี่ครับผมเอาออกแล้วนะครับนี่ครับ อันนี้ก็เหลือแค่นี้เพราะว่าแถวคนแถวบ้านเขาเอานะครับ 2-3 โลนะครับ เลยเหลือแค่นี้นะครับนี่นะผมเปิดน้ำล้างไล่ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับบ่อต่อไปนะครับ นี่ครับ เนี่ย ดักลันมานะครับก็ต้องที่ใครที่มันนะครับ ที่สำคัญต้องล้างก่อนนะครับแล้วค่อยมาวางนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็อีกที่หนึ่งนี่เชือกฟางนะครับ นี่ครับ ปลาไหลสวยด้วยนะครับใสสวยนะครับ แข็งแรงนะครับเพราะว่าดูจากการจับการตกใจอะไรนะครับ มาแข็งแรงนะครับเนี่ยถือว่าสุดยอดนะครับ อันนี้กันนี่ครับ นี่ก็เยอะนะครับเนี่ย ถือว่าผ่านนะครับ เพราะว่าได้ก่อนจะขังก็ต้องล้างก่อนนะครับสำคัญมากนะครับที่ใครที่มันด้วยนะครับเวลาขังนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ นี่โอเคเลยนะ นี่ครับ เนี่ย ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะได้ไปดู อีกที่หนึ่งนะอันนี้ลูกปลาไหลนะครับไอ้ ตัวเล็กนะครับเท่ากับนิ้วก้อยนะครับเลี้ยงขังเลี้ยงขุนต่อนะครับ นี่ครับ อันนี้ลูกมันนะครับรุ่นแรกนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ก็ช่วงนี้น้ำลดนะครับปลาไหลเยอะนะครับ ผมก็ใส่ที่เดิมขยับลงตามน้ำนะครับลันนะครับ มันได้มาเรื่อยๆนะครับวนไปวนมานะครับ นี่ครับถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะได้ไปจับ เลือกปลาไหลนะครับ10 โลนะครับ เพื่อเตรียมให้ลูกค้านะครับเอาแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ